สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสกรีนเสื้ออ่าจะเป็นเสื้องานเกษียณนะครับ จะเป็น งาน sublimation นะครับ อันนี้ก็จะมี ก็จะเป็น เสื้อ เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์แบบหนานะครับ ทอสองชั้นนะครับ ผ้าก็จะ ก็จะไม่บางนะครับ ก็จะหนานุ่มใส่สบายนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นกระดาษซับนะครับ นี่ก็คือสกรีนเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือสีที่สกรีนนะครับ สีจะซึมลงเข้ากับเนื้อผ้าเลยนะครับ เวลาซักเราก็จะไม่หลุดไม่ลอกนะครับ ผ้าก็จะไม่หลุดไม่ลอก ทีนี้ เวลาอ่าเวลาเราซักนะครับ ข้อดีของผ้าโพลีเอสเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะ เวลาเราซักนะครับ นี่มันก็จะไม่ยับนะครับนี่ ก็ไม่ต้องถ้าใครแบบขี้เกียจรีดเสื้อก็สามารถ ใส่แล้วไม่ยับ ซักแล้วไม่ยับนะครับผ้าพวกนี้จะไม่ยับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นสาธิตวิธีการสกรีนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะวาง ปูผ้าลงก่อนนะครับ ก็จะไล่ ก็จะ ไล่คนผ้าออกให้หมดนะครับ แล้วก็วาง กระดาษซับนะครับ นี่แบบนี้ ที่เราปริ้นมานะครับ ก็วางตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องรีด รีดทับลงไปเลยนะครับ อุณหภูมิที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ ผมใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ กับอีก เวลาผมใช้ สามสิบห้า วินาทีนะครับ เป็นองศาเซลเซียสนะครับ พอถึงเวลาแล้วเครื่องก็จะเด้งขึ้นมาเองนะครับ เป็นเครื่องรีดอัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ ก็จะทำ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ใช้เวลาหนึ่งตัวก็ประมาณหนึ่งนาทีได้นะ โดยเฉลี่ย ถ้าหากใครสนใจสกรีนเสื้อนะครับ ก็ สามารถทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจไว้ให้นะครับ ลิงก์ Facebook ไว้ให้ หรือว่าถ้าใคร อยากสอบถามตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าสงสัยตรงไหน แต่ว่าผมไม่ได้ขายเครื่องนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่า มีหลายคนนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาแล้วมาถามราคาเครื่องกับผมนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขายเครื่องนะครับ บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วแบบผมไม่ ผมไม่ได้ขายเครื่องนะครับ ผมบอกไม่ขายไม่ได้ขายเครื่องมาถามราคาผมก็ผมยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะครับ ก็มาใช้คำพูดที่ไม่ดีนะครับ
คนสุดท้ายก็ได้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสอบถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ